สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู้ผู้สุคนมาพอกับสาวพิกุลคนเก่าคนเดิมอีกแล้วเด้อจ้ามือนี้สาวพิกุลก็ได้มาเดินหาเห็ดเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวเฮาสิไปเมืองเด้อจ้าว่าสาวพิกุลจะได้บ่เนาะค่ะไปรับชมกันเลยจ้า อันนี้ก็คือเห็ดหูหนูแห้งเด้อพี่น้องเดี๋ยวสาวพิกุลจะหาไม้มาสอยเด้อค่ะเด้อจ้าพี่น้องสาวพิกุลจะสอยเอานะคะเห็นแห้งๆจังซี่เฮาไปแช่น้ำเพิ่นก็จะกลับมาชุ่มชื้นอีกครั้งหนึงพุ่นน่ะตกแล้วค่ะ ตกแล้ว สอยเอาแบบนี้เลยค่ะเพราะว่าเพิ่นอยู่สูงเนาะจ้ะ พุ่นน่ะเห็นบ่ค่ะ สอยเอาเลยจ้ะ ด้วยความที่เราอยากอยากเก็บไปหลายๆเนาะค่ะจะเอาไปฝากพ่อฝากแม่อยู่เมืองไทยเนาะค่ะพี่น้องค่ะนี่แหละจ้าพี่น้องจ้าบรรยากาศอันป่าเห็ดหูหนูเนาะค่ะพี่น้องค่ะนี่ เห็นบ่จ้าเพิ่นก็จะเกิดกับต้นอันนี้เนาะค่ะ elderflower เนาะค่ะนี่แหละค่ะเป็นแบบนี้แต่ว่าดอกเพิ่นก็จะเป็นแห้งๆเนาะค่ะเพราะว่าฝนไม่ตกแล้วก็อากาศหนาวก็ เป็นเห็ดอันแช่แข็งไปเลยเนาะจ้าพี่น้องแต่ว่าคันเฮาไปอันแช่น้ำเพิ่นก็จะกลับมามีชีวิตอีกเนาะค่ะเพราะฉะนั้นผู้ใดเห็นเห็ดหูหนูก็เก็บโลดเด้อพี่น้องเพราะว่าจังใดก็เอาไปกินได้คือเก่าเนาะค่ะไปพี่น้องเฮาไปหาอีกเนาะค่ะไปพี่น้อง สาวพิกุลจะพามาย้อนวัยเด้อจ้ะเด้อมาเก็บเห็ดบ่ได้ก็ปีนต้นไม้นี่เด้อจ้ะไปค่ะ ต้นไม้สวยงามมากเลยค่ะพี่น้อง ดูค่ะ เป็นตาปีนบ่ <laughs> ตอนน้อยๆก็มักปีนต้นไม้แบบนี้แหละจ้า <laughs> ว่าสบายเธอเขาว่า <laughs> เอาว่าคนฟ้าก็อยากปีนต้นไม้นำแม่วันนี้ <laughs> You want to come up with me? ตกซะเด้อเขาว่า มาปีนต้นไม้เล่นกันพี่น้องเอ้ย ตกบ่นี่ <laughs> ปีนต้นไม้เล่น ปีนต้นไม้เขาว่า You want to come up? หยอดมันบ้านค่ะพี่น้อง ปีนกกไม้เล่น ตึงกระดึงดึงดึง <laughs> หมาก็อยากขึ้นวันนี้ นี่แหละค่ะเนาะค่ะตอนเป็นเด็กน้อยนี่เฮาก็สิมักมาปีนต้นไม้เด้อพี่น้องนี่แหละค่ะสาวพิกุลเด็กเขาป่าก็เหมือนได้ย้อนวัยอีกครั้งหนึ่ง <laughs> น้องหมาก็อยากขึ้นวันนี้เอ้า <laughs> อยู่ come up here. Yes. มาหาเห็ดกับบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ยมันหนาวหลายเนาะค่ะเห็ดโคตรหมด มันเลยดอกน้อยสามคุณก็เลยไม่เก็บ อันนี้ก็ขี้อันขี้ต้มเนาะค่ะพี่น้องเพิ่นเป็นน้ำแข็งเดี๋ยวสาวพิกุลจะเคาะให้ดูนะคะ น้ำแข็งเนาะค่ะอึ๊บ <coughs> เป็นน้ำแข็งค่ะพี่น้องค่ะเว้ย แข็งอยู่เด้อเนี่ย <laughs> ไม่หักซ้ำจ้ะพี่น้องจ้ะ น้อง น้องโคบาเพิ่นลงไปในน้ำแข็ง หนาวไหมโคบา มองพี่น้องแข็งอยู่เด้อจ้ะนี่ อุ๊บ หนาวแค่ไหนถามใจเธอดูเนาะค่ะเพราะว่า น้ำแข็งไม่ละลายเลยทั้งวันเนาะค่ะพี่น้อง นี่บรรยากาศรอบๆบรรยากาศป่าเห็ด ก็เป็นแบบนี้แหละค่ะพี่น้องคะบ่ได้เฮ็ดก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะอย่างน้อยก็ได้ออกกำลังกายไปจ้ะพี่น้องสาวกุลจะพาไปชมภาพบรรยากาศ <laughs> กำลังเดินกลับบ้านมีแดดกันหนาวด้วยจ้ะพี่น้องคะ เพราะว่าอากาศตอนนี้สงสัยจะติดลบหนึ่งองศาเนาะค่ะ นี่แหละค่ะบรรยากาศเงียบสงบหม่องสาวพิกุลอยู่เป็นป่าเป็นดงแบบนี้ค่ะ อากาศก็ดีมื้อนี้ฝนบ่ตกแต่ว่าหนาวแดดออกก็หนาวคือเก่าค่ะพี่น้องคะ ไปจ้ะย่างไปเรื่อยๆสาวพิกุลก็สิย่างกลับบ้านแล้วเนาะค่ะเห็นไม่ได้ก็ไม่เป็นไร นี่สาวพิกุลมีลูกพี่ย่างนำหน้าได้จ้า ลูกพี่โคบา <laughs> ไปไหนก็อุ่นใจเนาะค่ะเวลาเขามีน้องหมาไปพี่น้อง บรรยากาศสุดยอดได้จ้ะ อันนี้บ่ได้ใส่ฟิลเตอร์บ่ได้ใส่หยังเลยค่ะพี่น้องคะ อันนี้เข้าเจ้าก็ปลูกข้าวโพดก่อนหน้านี้เนาะค่ะ แต่ว่าเก็บเกี่ยวไปแล้วเนาะค่ะนี่ มีแต่ป่ามีแต่ต้นไม้เนาะค่ะสวยงาม ซัมเมอร์หนาฮ้อนนี่แฮงแต่งามพี่น้อง ไปจ้ะไปรับชมหม่องอื่นต่อเนาะค่ะ ลูกพี่สาวพิกุล <laughs> องครักษ์นี่กระทั่งเดินกลับบ้านเนาะค่ะพี่น้องคะลงเนินแน่ขึ้นเนินแน่ก็ว่ากันไป เดินไปเรื่อยๆเนาะค่ะ ถามว่าหนาวบ่ก็หนาวอยู่จ้ะ <laughs> เมืองจ้ะอันนี้คือน้ำแข็งได้จ้ะพี่น้องจ้าที่ขาวๆนี่คือน้ำแข็งเนาะค่ะ เพิ่นบ่ละลายจ้ะพี่น้องมึง น้ำแข็งค่ะนี่เห็นบ่ ขาวจูนพูนจานพานนี่คือน้ำแข็งเนาะค่ะ นะ แต่โชคดีหิมะบ่ตกเนาะค่ะบางหม่องนี่หิมะตกอุ้ยหนาวยิ่งกว่านี้เนาะ
เดินไปเรื่อยๆค่ะพี่น้องคะตอนนี้ก็ เคิงทางแล้วจ้ะพี่น้องจักหน่อยก็สิฮอดบ้านเฮาเนาะค่ะเขาเจ้าเฮ็ดอีหยังอยู่ทางหน้านั่น ต้นไม้มันล้มพี่น้องสาวพิกุลสิข้ามไปได้บ่เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ โอ้ยต้นไม้คือมาล้มเนาะสาวพิกุลสิไปจังใดไปดูกันบ่แม่นสิได้กลับไปทางเก่าบ่จ้ะเอาไปดูกันว่าสิข้ามไปแบบใดเนาะค่ะพี่น้องคะ
นี่กับบรรยากาศทางเดินกลับบ้านเด้อค่ะสวยงามตามท้องเรื่องมีแต่ดงแต่ป่าแต่ก็สวยเนาะค่ะสวยในแบบของเขานั่นแหละค่ะ เมืองจากพี่น้องอันลมพัดแห้งหลายเนาะค่ะต้นไม้ก็หักลงมาแบบนี้เลย สาวพิกุลสิข้ามไปแบบใดเนาะพี่น้องจ้า บ่แม่นสิได้ย่างกลับไปทางเก่าบ่เปิดโต ย่างมาไกลแล้วเด้ <laughs> จะให้กลับไปแบบไหนได้ทางนั้นกับพาน้องมาไปบ่ได้เนาะค่ะเพราะว่ามันเป็นน้ำค่ะพี่น้องค่ะ นั่นคือจังน้ำบักจับบ้านเฮาเลยจ้ะ เออสาวพิกุลสิไปจังใดเนาะ ไปได้ไหมลูก โคบาดิสไว้ เดี๋ยวสิลองย่างไปทางนี้เนาะค่ะ ว่าสิไปได้บ่มึง ลมพัดแรงแค่ไหนดูค่ะ ลมพัดแห้งคือว่าต้นไม้นี่หักลงมาหมดพี่น้องมองใดก็ได้ ไปจ่ายย่างตามน้องโคบาน้องโคบาบอกแม่มาทางนี้มาสั่นเอา มาทางนี้ก็ไปโอ้ แม่เกือบล้มแล้วลูกไป ตะไป เดินไปค่ะพี่น้อง คุณน่ะต้นไม้ต้นบางใหญ่ได้จ้ะนี่แหละจ้าว่าทำไมเวลาฝนตกดิหรือว่า อันนี้เนาะค่ะ ฝนตกหรือว่าลมแรงเราจะไม่เข้าป่าเนาะค่ะพี่น้องคะ เพราะว่าอัน นี่แหละค่ะ ลมเวลาแห้งๆคักได้จากเมืองต้นหมอกต้นไม้นี่ เตรียมหักลงมาเยอะเลยเนาะค่ะ นี่คือจังน้ำบักจับบ้านเฮาพี่น้องมึง ก็เลยต้องย่างอ้อมเนาะค่ะ ไปตามน้องโคบาไปค่ะพี่น้องค่ะ โคบาจะพาหาทางกลับบ้านนะคะ มายางผู้เดียวไว้จังซี่ละค่ะพี่น้องคะ มาตั้งแต่เที่ยงตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสองแล้วสาวพิกุลยังบ่ฮอดไสเลย อันไล่ไปพร้อม แล้วก็ อีหยังก่อไล่ไปพร้อมแล้วก็ ทำคลิปไปพร้อมเนาะค่ะพี่น้องคะ เป็นยังไงคะบรรยากาศสวยงามนี่ วันหน้าสาวพิกุลเดินออกหน้าเลยเฮ็ดกับบ่ได้ดอกค่ะพี่น้องลม เพราะว่าทั้งลมเนาะจ้ะบ่มีฝนเฮ็ดหูหนูเพิ่นก็สิบ่บานเฮาก็มองบ่ค่อยเห็นเนาะจ้ะนี่ ต้นแบบนี้ค่ะ ที่ว่าเห็ดหูหนูเพิ่นมักออกเนาะค่ะ แต่ว่าคันเพิ่นขดอยู่นำอันนั้น นำต้นไม้จังซี่ เฮาก็มองบ่เห็นเด้พี่น้องเพราะว่าเพิ่นแห้งคักเนาะค่ะ ต้องรอให้ฝนตกลงมาแล้วเรามาเดินเลาะดู เราก็จะเจอเนาะค่ะ ไปลูกไป ไปพี่น้อง บรรยากาศก็งามเนาะค่ะ สาวพิกุลก็เลยถ่ายคลิปสวยๆมาฝากพี่ฝากน้องฝากพ่อฝากแม่เนาะจ้ะ เมืองจ้ะอันนั้นก็จะเป็นเหมือนโรงแรมเนาะค่ะ หรือว่าบ้านพักตากอากาศนั่นเองเนาะค่ะ สวยงามบ่จ้า ยิ่งบ่ายยิ่งหนาวค่ะพี่น้องคะตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายสามแล้วเนาะค่ะสาวพิกุลก็ใกล้ถึงบ้านแล้วเนาะค่ะย่างเลาะเมืองเฮ็ดกับบ่ได้หยังดอกพี่น้องเอ้ยได้แต่บรรยากาศสวยๆมาฝากพี่ฝากน้องเด้อจ้าเด้อจังใดคลิปนี้สาวพิกุลก็ฝากไว้แค่นี้เนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวพอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย